สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับไปกับดวงและแม่หมอมู่หลานนะคะ วันนี้เนี่ยแม่หมอมา pick a card อีกแล้วนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขายังรักเราอยู่หรือไม่นะคะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นแฟนเก่าหรือว่าคนที่เราเคยคุยด้วยเก่าๆก็ได้เช่นกันนะคะ ตั้งจิตนึกถึงเขาเอาไว้ให้ดีค่ะ กดติดตามแม่หมอแล้วก็เดี๋ยวเรามาเลือกกองไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้เรามีไพ่ทั้งหมดสี่กองค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สองกองที่สาม แล้วก็กองที่สี่ค่ะ อ่ะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ พอสไว้ก่อนก็ได้นะ เราก็นึกถึงเขาค่ะ เลือกไพ่ขึ้นมาหนึ่งกองค่ะ แล้วว่ากับคำถามที่ว่าเขายังรักเราหรือไม่นะคะ อืม เมื่อเลือกไพ่ได้แล้วนะคะ ก็คอมเมนต์ให้แม่หมอหน่อยนะว่าเลือกอะไรกันบ้างค่ะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ไพ่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ ว่าว่ายังไงบ้าง อืม โอเค เดี๋ยวแม่หมอโชว์ไพ่ให้ดูก่อน ถ้าถามแม่หมอนะสำหรับกองนี้นะคะ คนคนนี้เนี่ยยังคิดถึงเราอยู่แน่นอนนะคะ ยังอยากที่จะเจอเรานะ เออ แล้วก็ยังแอบที่จะเหมือนแบบมองอยู่ห่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะทำเป็นไม่ได้คิดถึงแล้ว อาจจะเหมือนมองอยู่ไกลมากๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ยังรอคอยอยู่นะ ยังรอคอยให้เรากับเขาเนี่ยที่จะได้พบเจอกัน เขานึกถึงเรานะ แต่ว่ามันเหมือนกับเรากับเขาเนี่ยอาจจะมีโชคชะตาบางอย่างที่ทำให้เราต้องห่างกัน ที่ทำให้เรามีเรื่องที่ไม่สามารถจะสานต่อความสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้แล้ว ตอนนี้เขารอคอยว่าเมื่อไหร่กันนะที่โชคชะตาจะนำพาให้เรามาเจอกันอีก เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าเขาคิดที่จะแบบกลับมาหาเราไหมไม่ จนกว่าโชคชะตาจะทำให้เราได้พบกัน เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเหมือนเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ต่อมานะคะ กองที่สองค่ะ กองที่สองเนี่ย คนคนนี้คิดถึงเราอยู่หรือไม่นะคะ จากไพ่นะ ไพ่บอกว่าคนคนนี้เขาก็ยังมีเรื่องราวของเราอยู่บ้างนะคะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้เองอ่ะ เขารู้สึกว่าเรากับเขาที่มันห่างกันเนี้ย มันดีที่สุดแล้วนะ มันดีสำหรับตัวเราอะไรเงี้ย เขาก็พยาย เขาเหมือนเป็นคนที่เคยรักเรา เคยใส่ใจเรานะคะ แต่ว่าในตอนเนี้ยรู้สึกว่า ปล่อยเธอไปน่าจะดีสำหรับเธอมากที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาก็มองไปข้างหน้า สำหรับกองกองนี้ก็ต้องบอกว่าคนคนนี้คือคนที่เคยรักคุณนะ แล้วเขาก็เดินออกไปจากชีวิตคุณ เพราะว่าเขาหวังดีกับคุณ เขารู้สึกว่าเราไม่เข้ากัน อยู่ด้วยกันแล้วเราลำบากหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ อืม ก็ดูเป็นอะไรที่แบบว่าสู้ชีวิตนิดนึงนะ <laughs> นะคะ ก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะหันกลับมามองแล้ว แต่ว่าเคยมีความรู้สึกดีๆให้นะคะ ถัดมานะคะ กองที่สามค่ะ โอ้โห กองที่สามเนี้ยนะคะ สำหรับคนที่เลือกในกองนี้เนี่ย แม่หมอก็ยังรู้สึกว่า คนคนนี้เขาคิดถึงเรานะ เขายังอยากที่จะกลับมาหาเรา อยากที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ของเรา ยังอยากที่จะกลับมาวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตของเรา แต่ตัวเขาเองก็รู้สึกว่า เขาไม่มีหนทางอะไรที่จะกลับมาหาเราได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาในสถานะอะไร เขาจะกลับมาทำไมนะคะ มันเหมือนเรื่องราวของเรากับเขาเนี่ย มัน ดูแล้ว เป็นโลกที่ แตกต่างกันเหลือเกิน แม้ว่าเราเองเนี่ยก็เหมือนจะเปิดทางให้เขานะ ก็ยังเหมือนรู้สึกว่า เออ ถ้าเขาเข้ามาเนี่ย เราก็อาจจะคุยกับเขานะ อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะลองดูอีกสักครั้งหนึ่ง ทางนู้นเองก็อยากเข้ามา แต่คุณสองคนมันมีเรื่องราวที่ ไม่สามารถ ที่จะกลับมาพบเจอกันได้ด้วยดีนะคะ หรือเราสองคนเนี้ยต่างวนเวียนอยู่กับตัวเราเองก็มีคนอื่นที่เข้ามาแล้ว ตัวเขาเองก็มีคนอื่นที่เขาเนี่ยไปสานสัมพันธ์ด้วยแล้วนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่า เออ คิดถึงไหมอยากเจอ คิดถึงอยากเจอนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะกลับมาเจอกันหรือว่าสานต่อได้แล้ว แม้ว่าคนทั้งคู่เนี่ยจะอยากสานต่อก็ตาม อืม กองถัดมานะคะ กองสุดท้ายค่ะ กองที่สี่ สำหรับ คนที่เลือกไพ่กองนี้กับคนคนนี้นะ แม่หมอมองว่า คนคนนี้ เขาก็ เหมือนกับ เป็นคนที่ก้าวไปข้างหน้าแล้วนะคะ move on ไปแล้วแบบเต็มที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่หันหลังกลับมาอีกนะคะ เขาอาจจะมีบ้างนะที่เหมือนกับคิดถึงเรื่องราวของเรานะคะ เวลาที่ก่อนที่เขาจะนอน หรือเวลาที่เขาว่างๆแบบนี้นะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าหนทางของเรากับเขาเนี่ยมันจบลงแล้ว เขาเคยทุ่มเทมาแล้วนะคะ เขาเคยพยายามมาแล้ว แต่ว่าอะไรๆมันก็ดูจะไม่เป็นใจซะเลย อะไรๆมันก็ดูจะไม่ราบรื่นเอาซะเลยนะคะ เออ มันก็เหมือนกับว่า ฉันทำดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ฉันก็ไม่มีอะไรที่จะให้เสียใจเสียดายกับความสัมพันธ์นี้อีกต่อไปนะคะ รู้สึกว่าเออ ปล่อยวางมันแล้วนะคะ ไม่ได้อยากที่จะย้อนคิดหวนกลับมาอีก หรือไม่ได้พยายามที่จะต้องหาทางอะไรที่จะกลับมาอีกแล้วนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ คำตอบเป็นยังไงกันบ้าง รู้สึกเหมือนๆกันหรือเปล่านะคะ หรือว่าดูไปแล้วเนี่ย มันตรงไม่ตรงยังไงนะคะ มีเรื่องอะไรเนี่ยก็พูดคุยกับแม่หมอได้ หรือว่านะคะ ถ้าเกิดว่ามีหัวข้ออะไรที่อยากให้แม่หมอดูอีกเนี่ย ก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูดวงกันต่อค่ะ ครั้งหน้า ครั้งนี้สวัสดีค่ะ